และตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในบริเวณวัดโสพลวิหารนะครับซึ่งเป็นวัดที่ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรกับชาวบ้านเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับและตอนนี้เราก็อยู่กับท่านพระอาจารย์มหาธนกรนะครับอยู่กับเราแล้วครับนมัสการครับ
ครับสาธุเจริญพร
อยากเรียนถามนะครับพระอาจารย์นิดนึงนะครับว่าทางวัดเนี่ยนะครับได้มีส่วนร่วมยังไงกับการท่องเที่ยวแล้วก็การทำโฮมสเตย์ของชุมชนแห่งนี้บ้างครับ
ทางวัดก็ได้มีส่วนร่วมก็คือให้ใช้สถานที่โยม ญาติโยมที่เข้ามาร่วมในการเที่ยวโฮมสเตย์ที่หมู่บ้านนี้จะได้เข้ามาดูภาพจิตรกรรมฝาผนังของทางวัดที่ญาติโยมมีจิตศรัทธาได้ ร่วมกันสร้างขึ้นมาไว้ทางวัดได้ทำเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังเพื่อให้เยาวชนเนี่ยเมื่อเข้ามาวัดแล้วหรือว่าญาติโยมที่เข้ามาวัดแล้วจะได้รู้จักว่าการปฏิบัติของชาวอีสานในการก่อนในสมัยโบราณเป็นยังไงแล้วเราจะประยุกต์ใช้ในกับชีวิตประจำวันยังไงบ้างเราจะใช้สิ่งเหล่านี้เป็นสื่อให้กับเด็กให้รู้ว่าพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้นะ
วัดเป็นมากกว่าอาคารสถานที่ เพราะผู้คนที่นี่รู้จักที่จะพัฒนาและปรับปรุง ดังเช่นแนวคิดของพระอาจารย์ที่อยากให้วัดเข้าใกล้ผู้คน จับต้องและสัมผัสได้ การได้เข้ามาแค่เพียงไม่นาน อาจทำให้เรารู้สึกสงบ และได้ข้อคิดที่ดีกลับไปปฏิบัติค่ะ
อีกจุดหนึ่งที่จะเป็นจุดสำคัญเลยนะฮะที่เขาเรียกว่า ยี่สิบสอง
ใช่โยม
คลองสิบสี่
ยี่สิบสองของสิบสี่โยม
มีความหมายยังไงบ้างครับ
ยี่สิบสองของสิบสี่ของชาวอีสานเนี่ยเป็นเป็นคำพูดของชาวอีสานนะความหมายว่ายี่สิบสองนี่ก็คือนะประเพณีบุญทั้งสิบสองเดือนนี่ชื่อว่ายี่สิบสองไอ้คลองสิบสี่นะก็คือคันลองแนวทางในการปฏิบัติของชาวอีสาน ที่ที่ปฏิบัติประจำวันในใช้ชีวิตประจำวันใน
ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่สื่อให้เห็นว่าเป็นสิ่งที่สอดคล้องกันแล้วก็สามารถทำให้เด็กๆนะครับได้เรียนรู้เข้าใจถึงธรรมะด้วยนี่คือสิ่งที่เรียกว่าชุมชนนะฮะแล้วก็ทางวัดรวมถึงโรงเรียนทำงานร่วมกันนั่นเองครับ
ก่อนกลับวันนี้ป้าป้ายังขอทำเมนูอาหารแสนอร่อยเลี้ยงอีกด้วยค่ะ
ถึงเวลามาแซ่บกันแล้วล่ะครับอตอนนี้นะฮะของอร่อยของบ้านหวายหลึมมีอะไรต้องมาถามแม่เผยครับสวัสดีครับแม่เผยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เมนูแม่เผยเตรียมอะไรมาให้เรากินครับ
ไก่ใต้น้ำสมุนไพรค่ะ
แล้วลองต้องดำน้ำลงไปทำไหมครับ
ไม่ค่ะ อยู่ข้างบนนี่แหละ
<laughs> อยู่ข้างบนนี้
ค่ะ
อันนี้มีชื่อภาษาอีสานไหมฮะแกงนี้
อุสุไก่
อุสุไก่ทำยังไงครับแม่เรามีอะไรบ้างครับมีไก่
มีตะไคร้ มีหอมแดงกระเทียม
ครับ
พริกแห้ง พริกไทย
พริกไทยเม็ดใช่ไหมฮะใบมะกรูดทางด้านนู้นเป็นเครื่องของอะไรครับแม่
ใบมะกรูด ก้อยปลาเผา
คือไม่ได้เผาอย่างเดียวเดี๋ยวเรามาทำก้อยด้วย
ค่ะ ค่ะ
และด้านซ้ายมือนี่นะครับมาอีสานทั้งทีต้องกินตำส้มฮะหรือส้มตำนี่ฮะ
ตำบักหุ่งก็ได้
<laughs> เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยเราไม่ต้องดำน้ำครับไก่อุสุเราต้องมาตำเครื่องปรุงอะไรก่อนไหมครับ
ตำเครื่องปรุงเลยค่ะ
อ่ามาครับ
ตำเลย
เอาละครับอันนี้ก็เป็น แล้วก็ตำต่อครับ
เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก
กระเทียมหมดเลยนะครับแม่ ก็เอาเครื่องแกงที่เรา
เติมเต็มความรัก
ตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ให้หัวใจ
ครับ รสชาติดีเพราะว่าเวลาเราคลุกเนี่ย เอาละครับคลุกเคล้าเสร็จให้เรียบร้อยมาถึงขั้นตอนนะครับที่พาไก่ไปดำน้ำแล้วครับ <laughs> อ้าวไก่ใต้น้ำเป็นยังไงนี่ด้านล่างนะครับเราก็จะมีหม้อนะฮะแล้วด้านล่างใส่อุ้ยทำไมมีอะไรบ้างครับแม่ข้างล่าง
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ที่ทั่วถิ่นแดนไทย
มีตะไคร้ค่ะ เพื่อให้มันหอม
ให้หอม
อ่า
แล้วเราก็เอาไก่นี่ใส่ลงไปเลยเหรอฮะ ใส่ลงไป
เอากะละมังปิด
เอากระมังนะครับปิดเอาไว้เลยนี่
แต่ละเมนูมีสูตรเด็ดแตกต่างกันไป ถ้าสนใจก็จำไปลองทำได้ค่ะ
ระวังตกที่โคลนนะ
เอาละฮะโอ้ได้แล้ว ได้โอ้ย ปิดตอนนี้เลยได้ไหม
ขยำก่อนขยำ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าชอบหวานก็ใส่เยอะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ของที่เรานะครับทำเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็จะมีตั้งแต่นี่ครับก้อยปลาเผาอืมใช้ปลาดุกแน่น่าทานมากเลยนะครับอันนี้ไก่ใต้น้ำนี่หรือไก่
ก้อยปลาเผา ไก่ใต้น้ำสมุนไพร
อุจู
ชูสู้
แล้วยังมีตำส้มหรือว่าตำบะคุ้งนะฮะปลาร้าแล้วก็ยังมีปลาเผาด้วยนะครับมีทั้งปลาช่อนแล้วก็ปลานิลนะครับแล้วก็มีผักพื้นบ้านต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่กระถิน
พิสะเดาแตงกวาผักเม็กนี่มะตูมซาอุต่างหาก
มะตูมซาอุได้รู้จักเมนูต่างๆแล้วตอนนี้เรามา กินข้าวน้ำกันนะ แรงกัน
ความเป็นกันเองของผู้คนนี่ล่ะค่ะ คือต้นทุนทางการท่องเที่ยวที่เงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ ถ้าหมู่บ้านย่านถิ่นของคุณผู้ชม มีความงดงามในวัฒนธรรม และมีวิถีชีวิตที่แสนสุขอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องปรุงแต่งจนเกินงามเลยค่ะ เพราะนักท่องเที่ยวจำนวนมากโหยหาความเรียบง่าย และธรรมชาติในวิถีชีวิตจริงๆส่วนคุณผู้ชมที่คิดอยากจะท่องเที่ยว ชมรายการทั่วถิ่นแดนไทยแล้ว อยากจะลองไปเที่ยวบ้าง เก็บกระเป๋าเลยค่ะ ให้การท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แล้วจะพบเจออะไรดีๆ แบบนกค่ะ
การได้มาอยู่เรียนรู้ที่บ้านหวายหลึมจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นแค่ส่วนเล็กๆที่แสดงออกนะครับถึงความเป็นชาวไทยอีสาน แต่การแสดงออกนะครับถึงความรักต่อถิ่นฐานบ้านเกิด การช่วยกันอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ที่มีมาแต่ครั้งบรรพบุรุษ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้หมู่บ้านหวายหลึมแห่งนี้อยู่ในความทรงจำของนักท่องเที่ยวและนบไปอีกนานแสนนานเลยแหละครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับพลาดการเดินทางท่องเที่ยวของรายการทั่วถิ่นแดนไทย คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ทั่วถิ่นครับ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากติชมรายการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็เข้าไปที่ทั่วถิ่น แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับเขียนจดหมายมาก็ได้นะครับที่รายการทั่วถิ่นแดนไทย ตู้ปนสิบเอ็ด ปนฟ เสนานิคม กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สอง ครับ วันนี้มีความสุขแล้วก็สนุกมากๆเลย แต่หมดเวลาของนบแล้วล่ะครับ ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
ไทยเรานี่จะดีหนักนะในน้ำมีป้าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเรามาเจอชาติเจ้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย